ซีซีครับผมต่อเชียงใหม่ เวลจากเว็บกันขโมยรถ .com นะวันนี้วันที่สิบ สิบหกนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกอันนี้รถใหม่นะครับ กดปลดล็อกก่อน ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลนะเพิ่งออกใหม่นะฮะ รถเพิ่งนี้ เหมือนกำลังจะโดนขโมยนะเห็นรอยแตกไหมครับลูกค้าเลยรีบมาติดเลยมันโดนหักคอมานะครับแตกเลยนะครับ เรามาจะโชว์การขโมยดูกดล็อกของครั้งนะครับตึ๊กใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้าน ฝนตกฟ้าร้องอะไรจะไม่ร้องจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนี้รถใหม่นะครับ รถฝรั่งเนาะฝรั่งมาติดเลยอ่ะ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมแทงนะครับแทงปุ๊บบิดผมบิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับติดต่อเมื่อปลดล็อก อ่าการขโมยราคาพันสองนะครับรับประกันให้ปีหนึ่งจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะก็วันนี้วันที่สิบหกนะครับ เดือนเจ็ดปีห้าหกเนาะสมมุติเราขับรถไปนะครับ เราลืมล็อกรถแล้วมีคนมาขโมยรถเรา มีคนมาขโมยรถเราเฮ้ยเราเห็นพอดีเฮ้ยเขาขโมยรถเราไปเราลืมล็อกรถให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถดับเลยเราก็ตามมาเอารถมาเนาะโอเควันนี้ติดอีกคันเนาะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับโอเคครับ